ทำผ้าหมักโคลนนะคะ เป็นภูมิปัญญาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ คนที่นี่ก็จะมีในส่วนผสมของธาตุเหล็กอยู่ เวลามาย้อมก็เป็นสี earth tone นะคะ ผ้าจะมีน้ำหนักนะคะ เวลาสวมใส่ก็จะรู้สึกได้ถึงความพลิ้วนะคะ ความเบา แล้วก็ความมีน้ำหนักอยู่ในตัวนะคะ จริงๆลายที่นี่ก็จะเป็นลายขิดอะค่ะ ขิดหมายถึงการยกค่ะ ยกตะกอเรียงได้ทีละเส้นเพื่อให้เกิดลายค่ะ ลายที่ได้ก็สามารถสแกนมาจากธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เช่นลายดอกผักแว่น ดอกแก้ว ดอกพิกุลนะคะ แล้วก็สเก็ตลายจากสิ่งที่เราเห็นตามธรรมชาตินะคะ ผลิตภัณฑ์ก็มีความหลากหลายนะคะ เช่นผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าซิ่น ผลิตภัณฑ์ของเราใช้ได้แทบทุกโอกาส กำลังการผลิตของที่นี่สมาชิกของเรามีทั้งหมด สามร้อยแปด คนนะคะ ในประเภทของผ้าผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ ก็จะตกอยู่ที่เดือนละ สามร้อย ชิ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็ตกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ชุดนะคะ แล้วก็กระเป๋าก็ประมาณ ห้าสิบ ใบต่อเดือนค่ะ อยากเห็นสินค้าของเราวางจำหน่ายทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะคะ ก็จะเกิดรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนนะคะ เราก็จะได้มีรายได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เราก็จะมีการพัฒนาในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าด้วยค่ะ ผ้านุ่มเนื้อดีสี earth tone ผ้าหมักโคลนบ้านนาต้นจันค่ะ